เสน่ห์ เย้ายวน สีอำพันใสสะกดให้ลิ้มลอง แม็กอาเธอร์อำพันใสแห่งสกอต
โมเซ่พลังเสียง Cinema Surround จาก เจ วี ซี
คำเตือน ควรอยู่ห่างจากสีที่ไม่ได้มาตรฐาน ใช้สีที่มีสาร Super Coat Super Latex สีติดทนนาน ไม่ลอกล่อน Super Coat สวยแน่น สวยนานจาก ไอ ซี ไอ
มาเติมน้ำให้ริมฝีปากกันเถอะ นี่ไง Mentholatum Water Lip Balm สูตรน้ำ คืนความชุ่มชื่น ให้ริมฝีปากสวย Water ใหม่ Mentholatum Water Lip Balm จาก Mentholatum
เรื่องความสวยเนี่ย ถ้าสวยจริงต้องสัมผัสได้ด้วย นี่ไง หยิบใช้ก็ง่ายอ่าแยกเป็นสัดส่วนด้วย เป็นไงล่ะ เอส บี Furniture ความสวยที่สัมผัสได้
บิดอีก บิดเข้าไป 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 บิดเข้าไป บิดไปอีก บิดไปอีก
ไม่ให้เหลือสักหยด มาสเตอร์เบรนมาดเข้มรสนุ่ม
วันนี้สังคมบันเทิงของเราก็ได้ติดสอยห้อยตามพระเอกรูปหล่อก้องสหรัฐและนางเอกเชอรี่เข็มอัปสรมาดูการถ่ายภาพ fitting เพื่อจะนำไปใช้ในละครเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่าเทพบุตรในฝันกันนะครับโดยวันนี้ทั้งคู่ก็ได้ใส่ชุดสวยหรูแบบคู่บ่าวสาวซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นกันแบบเต็มๆอีกทีในละครเทพบุตรในฝันอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ต้องรอกันไปก่อนให้เวลากับทีมงานของเจ๊กล้วยปรารถนาให้ซุ่มทำงานกันสักพักสำหรับผู้จัดรายนี้ก็เน้นที่ความพิถีพิถันในชิ้นงานอย่างเต็มที่อย่างการถ่ายภาพ fitting ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ
จริงๆเรื่องนี้เป็นละครพีเรียดที่พี่ไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ fitting เรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของอะไรพอสมควรเพราะเราต้องตัดด้วยทำอะไรด้วยหลายอย่างก็เลย ต้องเรียกนักแสดงทั้งหมดเนี่ยเข้ามาถ่ายทำเพราะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ หลายๆคนเปลี่ยน character กันอย่างเช่นเชอรี่ต้องมาเล่นอะไรที่เรียบร้อยมากจนน้องก็จะอึดอัดหรืออย่างโมนาที่เล่นอะไรที่ มีสีสันร้ายขึ้นนิดนึงหรืออย่างน้องออมน้องออมก็จะพลิก character คือหลายคนจะพลิก character ในการเล่น ก็เลยต้องมาดูทุกอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างทุกอย่างให้ลงตัวแล้วถึงจะเริ่มถ่ายทำกันค่ะ
สำหรับคู่พระนางก็ได้ลองชุดแต่งงานซึ่งทั้งสวยและดูดีต้องตาต้องใจซะเหลือเกินครับแต่ไม่รู้ว่าระหว่างหนุ่มก้องกับสาวเชอรี่ใครคนไหนที่ไม่ดูแลเอาใจใส่รูปร่างของตัวเองกันแน่เพราะใส่ชุดเข้าไปเห็นทั้งคู่ต่างก็พากันบ่นไปตามๆกันว่าไม่พอดีตัวสักเท่าไหร่ครับ
แน่นๆเล็กน้อยครับ ค่อนข้างอึดอัดมีเสื้อผ้าหลายชิ้นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมากครับ ได้ครับ
ก็หนูก็หลวมค่ะตอนแรกรัดจนแบบว่าหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว
เชื่อได้เลยครับว่าถึงแม้คุณทั้งสองจะใส่ชุดแบบคับไปบ้างหรือว่าจะหลวมไปสักนิดนึงแต่สังคมบันเทิงของเรากล้าฟันธงว่าคุณคือคู่ที่ใส่ชุดแต่งงานได้สวยน่ามองที่สุดคู่หนึ่งเลยทีเดียวและส่วนเรื่องที่เขามักจะมองกันว่าการใส่ชุดแต่งงานก่อนที่จะมีการแต่งกันจริงๆจะทำให้โอกาสในการลั่นระฆังวิวาห์เหมือนคนอื่นๆจะหมดไปในที่สุดไม่รู้ว่าทั้งคู่จะถือหรือกลัวในจุดนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ใส่มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะเขาว่าใส่แล้วจะไม่ได้ใส่จริง <laughs> แต่ใส่มาเยอะมากแล้วก็เลยไม่กลัวไม่ถือแล้วค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ
อืมผมก็ใส่มาพอสมควรนะครับ ไม่กลัวครับ ไม่หวั่น
ข้อนี้เห็นด้วยจริงๆนะครับดูได้จากดาราดังคนอื่นๆต่างก็เคยใส่ชุดวิวาห์เข้าฉากละครมาแล้วตั้งมากมายแต่สุดท้ายก็ได้ตบเท้าเข้าพิธีสละโสดกันเป็นแถวอย่างที่เราเห็นเห็นกันมานั่นนะครับและสำหรับการถ่ายทำภาพ fitting ในวันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งดาราคนสำคัญลาโมนาซาโนลาลีหรือสาวโมนานั่นเองที่ห่างหายกับละครบนจอช่องสามไปนานการกลับมาของเธอครั้งนี้ยังเป็นการกลับมารับสิ่งใหม่ๆที่เธอไม่เคยลองมาก่อนด้วยล่ะครับ
ก็หายไปนานค่ะก็โผล่มาบ้างเล็กๆน้อยๆยังไม่เคยโผล่มาเต็มๆจริงๆก็เรื่องนี้มันนะเพิ่งจะมาเล่นแบบจริงๆจังๆเต็มๆให้เห็นกันแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาการแต่งตัวหรือว่าบท character ทุกอย่างเนี่ยคือเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะ ก็อยากให้ลองติดตามดูนะคะแล้วก็ ติชมกันมาได้ชอบไม่ชอบเจอกันที่ไหนก็พูดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามะนาวว่า มันเป็นการที่เราได้เรียนรู้ด้วยค่ะก็ยังไงก็จะเล่นให้เต็มที่ค่ะจะฝากผลงานนี้ไว้เต็มที่ติดตามแล้วกันนะคะ
แฟนๆที่ติดตามบทบาทและความสามารถของเธออยู่รอกันอีกไม่นานนะครับสำหรับสาวโมนาและก็คู่บ่าวสาวคู่นี้แต่ขอขีดเส้นใต้ว่าในละครเท่านั้นนะครับชีวิตจริงใครจะหนีไปวิวาแบบสายฟ้าแลบก่อนต้องรอลุ้นกันแต่ที่แน่ๆในละครเทพบุตรในฝันเห็นทั้งคู่ได้จีจ๋ากันแน่นอนครับ
เจ้าสาวน่ารักดีครับ
แอบให้ตังค์ไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เราเราต้องชมกันเองนะคะ พี่ก้องก็น่ารักมากเลยค่ะ เมื่อกี้ให้ห้าห้าร้อยใช่ไหมคะแค่นี้พอไหมคะ
ฮะ ทอนด้วยนะ
<laughs>
ก็ต้องคอยติดตามดูละครเรื่องนี้กันให้ดีนะคะ เพราะว่าคู่พระคู่นางคู่นี้เขาได้มีการใส่ชุดแต่งงานเข้าพิธีวิวาห์กันด้วยล่ะค่ะในละคร อย่าลืมต้องชมกันให้ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเจมี่โรควายที่เราจะต้องเลื่อนออกไปแบบกระทันหันนั้นขอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีบัตรคอนเสิร์ตซื้อเอาไว้แล้วนะคะ สามารถมาคืนเงินได้นะคะ เอาเงินของท่านคืนกลับไปมาได้ตามสถานที่ดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งทางบริษัท บี อี ซี Tero Entertainment นะคะก็ต้องกราบขออภัยบรรดาแฟนเพลง และคุณผู้ชมทุกท่านรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงเจมี่โรควายนั้นก็จะกลับมาแสดงคอนเสิร์ตให้พวกเราได้ชมกันแน่นอนในปีหน้า แต่จะเป็นวันไหนเวลาเท่าไหร่ เราจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีทางสังคมบันเทิงนี่แหละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เมื่อค่ำวันนี้บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด โดยคุณประเสริฐเนาถาวร ประธานกรรมการผู้จัดการและบริษัทมัตสึชิตะแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัด โดยมิสเตอร์มิสุรุคุโรกาวะกรรมการผู้จัดการ ได้ร่วมกันเปิดตัวแบตเตอรี่รถยนต์รุ่นใหม่ Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่รับประกันนาน สิบแปด เดือน Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่ผลิตภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น ใช้เงินลงทุนกว่า สามร้อย ล้านบาท กำลังผลิต สอง ล้านลูกต่อปี ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในประเทศและต่างประเทศ Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่เน้นประสิทธิภาพแผ่นธาตุโครงตะข่ายแคลเซียม หรือแคลเซียม expand ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการสูญเสียน้ำ และลดการสูญเสียพลังไฟในตัวเอง ทนทานต่อระดับความร้อนสูง ทำให้ Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่แทบจะไม่ต้องเติมน้ำกลั่นจนสิ้นอายุการใช้งาน มีให้เลือกถึง ยี่สิบสี่ รุ่นนะคะ ใช้ได้กับรถเก๋งและรถกระบะทุกยี่ห้อ ด้านความคุ้มค่า Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่ใช้สะดวกทนทานคุ้มค่าด้วยการรับประกันนาน สิบแปด เดือน และได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง Panasonic เอ็ม เอฟ แบตเตอรี่จะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองทองธานี ณ บูธ อาร์ แปดเจ็ด ค่ะ
เราเดินทางเพื่อเรียนรู้ เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเห็น Freedom Planet บริการข้ามแดนอัตโนมัติ ให้คุณใช้ One Two Call ได้ในต่างประเทศ
สุดยอดมือถือถ่ายรูปได้ ส่งภาพพร้อมเสียงก็ได้ อยากได้เอาไปเลยซื้อ Dutch Mill ยู เอช ที เปิดสติ๊กเกอร์เจอมือถือรับทันที ยี่สิบ ล้านโชครับง่ายๆได้ทันทีมากกว่าร้อยล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ก็รถมันติดนะ
หอม พูดอีกสิคะ
จากแบบเคี้ยว เพิ่มแบบอม ไมมิ้นบอลพูดแล้วหอม
ดังรอบถึงยอกแล้ว
คราวนี้คราวนี้คราวไหนลำไยลำไยต้องคราวเก้าสิบเก้า
คราวหน้าคราวหลังพี่ยิ่ง
บางอย่างเลียนแบบได้ แต่ความสุขจากคราว เก้าสิบเก้า เหล้านอกมอลสกอตเลียนแบบไม่ได้
พิเศษโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ ทุกปัญหาของคุณไพ่ยิปซีช่วยหาคำตอบได้ค่ะ โทรมาคุยสดๆกับเราได้ทุกเวลานะคะที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์
ลิปตันสดชื่นอย่างแรง
เนรู้ไหมตอนนี้ดาวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เริ่มต้นแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าสน หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สามหรือซีรีส์ห้า โอกาสเป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม
พบกันที่ผู้จำหน่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเป็นทางการหรือในงาน Thai Motor Show
อยากเป็นริงโทน
ง่ายๆกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามขอพี่บักดิ
งั้นขอเพลงน้องพลับนะคะ
ได้เลยแค่บอกชื่อเพลงเพลงไหนค่ายไหนกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามบักริงโทนโหลดง่ายๆ
ขนาดขยะผมฉันก็ยังเงาอยู่เลย
แพนทีนด้วยสูตร Shine Micro Pro Vitamin ให้ผมที่แห้งกลับมีสุขภาพดีขึ้นเจ็ดเท่าผมคุณจึงเงางามขึ้น
รู้แล้วล่ะว่าจะโดดเด่นได้ยังไง
แพนทีนโปรวี
เสื้อสวยจังเลยเฮ้ย อืมปาร์ตี้สีขาวเดือนหน้าจะขาวแบบไหนดีนะ
อืมแล้วขาวแบบนี้ล่ะเก๋พอไหม
อุ้ยขาวเนี่ยเหมือนหน้าขาวๆแต่เป็นสิวเลยเนอะ
แล้วทำไงขาวไร้สิวล่ะ
ลองนี่สิ
ใหม่ Clear Fairness Moisturizer มีวิตามินซี เอส พี เอฟ สิบห้า ป้องกันแสงแดดพร้อมส่วนผสมพิเศษป้องกันสิว
Let's party
เห็นไหมเป็นขาวใส
ไร้สิวด้วย
ไปสนุกกันเลย
ใหม่ชุด Clear Fairness เพื่อผิวขาวใสไร้สิว
ไปช่วยกันเก็บกันเถอะ ฉันรู้แล้วหัวเหมือนกันต้องอยู่ด้วยกันสิ
Orange ค้นพบลักษณะการม้วนหัวของตัวอักษรไทยที่ต่างกันทำให้การส่งไทย เอส เอ็ม เอส สอง ง่ายยังไม่เคยมีมาก่อน หนึ่งในความมหัศจรรย์ของสิ่งเล็กๆ ซิมอัจฉริยะจาก Orange
เท่ง เหล้าที่คุณดื่มเนี่ย มันบาดคอหรือเปล่า
จอห์นแลงเจอร์นุ่มบาดใจไม่บาดคอ
ดูนะคะ หนูจะเสกความหอมให้บ้าน นี่เกล็ดเมจิกเจลใหม่ ผสมผงเจล น้ำมันหอม แล้วก็ใส่น้ำ อมเพียง เป็นเกล็ดเมจิกเจล
เกรดเมจิกเจล
บ้านหอมง่ายๆ ทำได้เอง
เนรมิตด้วยเมจิก
ใหม่เกล็ดเมจิกเจล
วันก่อนขอโทษนะ
หอม พูดอีกสิคะ
ว่าไงนะครับ
พูดอีกสิ
ก็ไม้มิ้นน่ะพูดอีกก็หอมอีกไม้มิ้นบอลพูดแล้วหอม
เพราะมีสูตรพฤกษาธรรมชาติ อุดมด้วยสมุนไพร และกลิ่นหอมยวนใจของ Clairol Herbal Essence ไม่ว่าผมใครก็สวยเด่นกันทั่วหน้า Clairol Herbal Essence
ที่รักผงซักฟอกอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยซองเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
เหลือเฟือค่ะ
บริส เอ็กเซล ใหม่ซองสิบบาท สูตรเข้มข้นมากพลังซักสี่เท่า
ก็ยังเหลือให้ใช้ได้อีกตั้งเยอะ
อืมก็แล้วมาทำเป็น
จิ๋วแต่แจ๋ว
ก็ไม่รู้เห็นซองมันเล็กนิดเดียว
หัว
ผมฟีบชีวิตก็แฟบซันซิล Natural Volume มี Apple Nutrient คืนความหนานุ่ม คืนชีวิตให้ผมสวย
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ลูกไม้เดิม
ๆซันซิล Natural Volume
ขอเชลริมูล่า ปกป้องเครื่องยนต์มั่นใจในพลังทรหดเชลริมูล่า
สงสัยไม่มีไบโซวอน
ไบโซวอนมีตัวยาบรอมเฮกซินไฮโดรคลอไรด์บรรเทาอาการไอแบบมีเสมหะอ่านคำเตือนทุกครั้งก่อนใช้ยา
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ไม่เห็นก็รู้ว่าถูก ชัวร์พบสัญลักษณ์ถูกกว่า หรือถูกเท่ากับ รับประกันถูกชัวร์ที่บิ๊กซี
ชอบมา ชอบมา ดารานักร้องมาตืมสินค้าบิ๊กบึ้มชอบมาชอบมา
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีคมชัดลึกที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ
เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองมาถึงแล้ว หนึ่งร้อย Pipers ราคาพิเศษสำหรับเพื่อน สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
ดูนะคะ หนูจะเสกความหอมให้บ้าน นี่เกล็ดเมจิกเจลใหม่ ผสมผงเจล น้ำมันหอม แล้วก็ใส่น้ำ อมเพียง เป็นเกล็ดเมจิกเจล
เกรดเมจิกเจล
บ้านหอมง่ายๆ ทำได้เอง
เนรมิตด้วยเมจิก
ใหม่เกรดเมจิกเจล